สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมาเจอกับนิดอีกแล้วนะคะ มาในคลิปวิดีโอนี้เนาะนิดสิมาเว้าเรื่องไอ้ที่ว่านิดมีอาการเหมือนคนท้องนะคะ เหมือนคนที่กำลังจะตั้งครรภ์นะพี่น้องสิมาแชร์สิมาเล่าสิมาบอกว่าท้องหรือไม่ท้องในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ คือว่าอาการมันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง มาเข้าเรื่องเลยบ่ยืดเยื้ออาการคือว่า มีอาการที่เจ็บเต้านม คัดเต้านม ปกติกะเป็นทุกเดือนจ้ะพี่น้อง ปกตินิดก็เป็นอยู่ทุกเดือนก่อนที่มีประจำเดือนอาทิตย์หนึ่งก่อนมีประจำเดือนอาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกคัดเต้านม เจ็บเต้านมแต่ว่ารอบนี้จ้ะพี่น้อง รอบนี้เป็นเกือบ2อาทิตย์ละจ้ะ รู้สึกว่ามีอาการคัดเต้านมไวมาก มันผิดปกติจ้ะพี่น้องมันผิดปกติก็เลยสงสัยว่ามันมีอาการแปลกๆนะพี่น้อง เพราะว่าคนอยากมีลูกอยู่แล้วเนาะ คนที่อยากจะมีลูกอยู่แล้ว แล้วก็มีมโนว่าเจ้าของที่ตั้งท้องทุกแต่ละเดือนที่ผ่านมานี่ก็จะแบบว่า เอ๊ะ อาการเราผิดปกติในแต่ละเดือนก็จะสงสัยไปแล้ว ฉันท้องหรือเปล่าวะ ฉันกำลังจะตั้งครรภ์หรือเปล่าวะก็สิมโนไปแบบนี้ต่างๆนานาเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกเนาะแล้วก็อีกอาการหนึ่ง เสียงอีหยังเด็กหน่อย อีกอาการหนึ่งก็คือว่าหงุดหงิดหงุดหงิดง่ายมากจ้ะพี่น้องได้ยินเสียงสามีพูดนี่คือ แบบไม่อยากจะฟังไม่อยากจะฟังได้ยินแค่เสียงเขาเว้ามาก็รู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญจ้ะพี่น้องรำคาญเสียงสามีแล้วก็อีกอาการหนึ่งคือว่าหิวบ่อยอย่างล่าสุดมื้อวานจ้ะพี่น้องมื้อวานหิวข้าวเที่ยงคืนตีหนึ่งจ้ะเที่ยงคืนตีหนึ่งนอนบ่หลับหิวข้าวก็เลยตัดสินใจนึ่งข้าวตีหนึ่งมานึ่งข้าวจ้ะพี่น้องนึ่งข้าวจนสัญญาณอันไฟไหม้เตือนตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆเนาะเฮ็ดกับข้าวสัญญาณเตือนสามีก็นอนอยู่ จนสามีตกใจฟ้าวแล่นออกไปเบิ่งจ้ะว่าเมียเฮ็ดอิหยังว่าซั่นนึ่งข้าวแล้วกันเปิดไอ้นี่อยู่เด้เปิดไอ้ที่ระบายอยู่เด้แต่ว่าไอ้สัญญาณที่ว่ามันติดอยู่เพดานน่ะมันอยู่ต่ำจ้ะพี่น้องมันอยู่ต่ำมากแล้วก็เวลาควันไปโดนควันแบบหลายๆมันรู้สึกว่าอากาศอึมครึมจั่งซี้มันก็จะร้องมันก็จะเตือนดังจ้ะพี่น้องตีหนึ่งตีสองเมื่อคืนสามีตกใจฟ้าวไปเบิ่งย้านไฟไหม้บ้านว่าเมียเฮ็ดอิหยังก็เลยบอกว่าเออฉันหิวข้าวฉันนอนบ่หลับว่าซั่นเฮ็ดกับข้าวกินตอนตีหนึ่งตีสองเมื่อคืนนะจ๊ะ สิมาบอกว่า ซื้อที่ตรวจ ตรวจแล้วจ้ะพี่น้อง หมดที่ตรวจไปสามอัน <laughs> เพราะว่าก็เข้าใจเนาะ ก็ต้องเข้าใจคนอยากมีลูกเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อายุเฮาก็หลายแล้ว คือว่าอาการเราผิดปกตินิดนึง แล้วก็คิดไปว่าจะมีลูก เลยซื้อที่ตรวจมาตรวจอันที่สามแล้วจ้ะพี่น้อง อันที่แรกเนี่ยตรวจไปอาทิตย์ก่อนๆ ตรวจไปอาทิตย์ก่อนๆน่ะก็สรุปว่าขึ้นขีดเดียวนะคะ บัดทีนี้ก็เว้นระยะมาอีก ก็รอเบิ่งอาการว่าอาการคัดเต้านมเฮาเนี่ย มันหายไปบ่ อาการคัดเต้านมก็บ่หายไปจ้ะ พอเข้าอาทิตย์ที่สอง ก็เลยซื้อมาตรวจอีกพี่น้อง ก็ยังขึ้นขีดเดียวเหมือนเดิม บัดนี้ เทื่อที่สาม ถัดจากครั้งที่สองมื้อเดียว เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าคิดมโนไปว่า เป็นเพราะว่าเราตรวจขั้นตอน เราตรวจไอ้เยี่ยวตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือเปล่าจั่งซี้นะ บ่ได้ตรวจตอนเช้านะพี่น้อง ก็เลยมาตรวจครั้งที่สามที่บ้านจ้ะพี่น้อง ตรวจตอนเช้าเลย เอาเทื่อนี่แหละคือว่า เอาตอนเช้าเลย เราตรวจตอนเช้าว่าผลจะเป็นอย่างไร ตรวจครั้งที่สามนี่ประมาณวันที่ 23 จ้ะพี่น้อง ประมาณที่ 23 มื้อนี้ก็ 27 แล้วเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าผลออกมาเป็นแบบไหน นี่จ้ะ เห็นบ่ บ่ค่อยชัดเนาะ ไม่ค่อยชัดนะคะ ผลออกมาก็ขีดเดียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง อุตส่าห์แบบว่า หรือว่าฉันใส่น้อยไปหรือเปล่าวะ ใส่แบบเยอะๆ เลยก็ออกมาขีดเดียวคือเก่าจ้ะ ตรวจตอนวันที่ 23 นี่นะ แต่ว่าไอ้กำหนดประจำเดือนน่ะ ยังบ่ได้ถึงจ้ะ เพราะว่าเฮาใจร้อน นี่จะเป็นคนใจร้อน คือว่า ถ้าฉันอยากรู้อะไร ฉันต้องรู้ตอนนั้น ต้องรู้ให้ได้เร็วที่สุดจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยตรวจ ก็เลยแบบว่าตรวจอยู่บ่อยู่บ่เซา ใจร้อนอยากรู้ว่า ฉันเป็นอะไรแบบนี้ เฮาเป็นอาการแบบเหมือนกับคนท้องน่ะพี่น้อง เฮาก็อยากรู้เนาะว่าเฮาท้องจริงบ่ บวกกับเราอยากมีลูกอยู่แล้วเนาะจ้ะ นั่นล่ะ ก็มารอเบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็มารอดูว่าวันที่ครบกำหนดประจำเดือนมาเนี่ยกับประมาณวันที่ 4 จ้ะพี่น้อง ประมาณวันที่ 4 เนาะ ที่ 4 มีนาก็มารอเบิ่ง ก็จะรอไปจนกว่าวันที่ 4 พู้นล่ะพี่น้อง วันที่ 4 ที่ 5 ก็เลยไป วันที่ 6 ที่ 7 ถ้าประจำเดือนบ่มาก็จั่งจะตรวจใหม่เนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ที่ตรวจอยู่นี่ ที่ตรวจอยู่นี่มันบ่แพงจ้ะพี่น้อง มันถูก มันไม่ถึง 1 เหรียญ ซื้อแนวตรวจ อันนี้มันจะเป็นแนวตรวจแบบหยดจ้ะ แบบเอาเยี่ยวหยดใส่เนี่ย หยดใส่นี่ แล้วก็แบบจุ่มก็มีมันแพงจ้ะ อันนี้คือว่าซื้อมาทดลองเฉยๆเนาะ อันนี้อยู่ที่ 88 เซนต์จ้ะพี่น้อง ถูก ถูกมากๆจ้ะ บ่ถึงเหรียญก็เลยซื้อมาลองเบิ่งก็บ่เป็นอิหยัง เพราะว่ามันบ่ได้แพงอิหยังมากมายเนาะจ้ะ ก็มารอลุ้นเดือนหน้าเนาะ ว่าประจำเดือนจะมาบ่เนาะจ้ะ ก็บ่ทันได้มั่นใจ คือว่าบ่ได้มั่นใจ ประมาณ 50-50 นะพี่น้อง เพราะว่าอยากมีลูกแล้วก็ปล่อยมานานปีกว่าแล้วพี่น้อง ปล่อยมานานแล้วก็สามีก็อยากมี ว่าเฮาทั้งคู่ก็อายุหลายแล้ว แล้วก็ทุกเดือนทุกเดือนนี่คือว่าเฮามโน คือว่าข้อยมโนจ้ะพี่น้อง มโนว่า เหมือนฉันจะท้อง เหมือนฉันจะตั้งครรภ์จั่งซี้นะ เวลาเฮาอยากกินส้ม จะอยากกินแต่ส้มตำ อยากกินของเปรี้ยวๆ ก็คิดไปแล้วว่า เออ ฉันจะท้องหรือเปล่า ว่าจั่งซี้นะ คนอยากมีลูกเนาะ คนมโนน่ะพี่น้อง ก็มารอลุ้นกันในเดือนหน้าเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็มาหาแค่นี้ล่ะพี่น้อง มาเว้าผลตรวจ <laughs> ตั้งครรภ์เนาะ ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรเนาะ อย่าเพิ่งด่วนสรุป ก็ยังพอมีหวังอยู่จ้ะ ยังพอมีหวังสำหรับคนที่อยากท้องเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆ ก็จั่งจะซื้อมาตรวจใหม่ แล้วจะมาแจ้งสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ว่าผลออกมาเป็นแบบใดเนาะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะ มาพ้อกันในคลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ